ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
ជំរាបសួរអលោកអ្នកនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับรายการสนุกกับภาษาอาเซียน ภาษาเขมร ตอนเที่ยวชมเมืองเขมรค่ะ หลายตอนที่ผ่านมาได้สอบถามเรื่องสถานที่ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงนี้นะคะเที่ยวชมแล้วเห็นร้านขายของ ถามเขาว่าที่จอดรถที่เราจะจอดรถนั้นอยู่ตรงไหนนะคะ เมื่อจอดรถแล้วท่านผู้ฟังอาจจะมองไปเห็นสถานที่สักแห่งหนึ่ง สถานที่แห่งนั้นก็คือธนาคารค่ะ สำหรับคำว่าธนาคาร ภาษาเขมรออกเสียงว่าธเนียเกีย ธเนียเกีย พยางค์ที่หนึ่งออกเสียงทะพยางค์ที่สองเนีย พยางค์ที่สามเกีย ทเนียเกีย หรืออาจจะออกเสียงว่า เทียเนียเกีย เทียเนียเกีย คือพยางค์แรกออกเสียงเป็นเทีย พยางค์ที่สองเนีย พยางค์ที่สามเกีย ออกเสียงว่าทเนียเกีย หรืออาจจะออกเสียงว่าเทียเนียเกียก็ได้นะ แต่นิยมออกเสียงว่าทเนียเกียนั้นมากกว่านะคะเราเห็นธนาคารแล้วเกิดอยากจะไปแลกเงินที่ธนาคาร ไปแลกเงินที่ธนาคาร ท่านผู้ฟังลองนึกประโยคเป็นภาษาเขมรค่ะ จะพูดว่ายังไงคะ ตือโดลุย นิวเทเนียเกีย ตือโดลุย นิวเทเนียเกีย ก็แปลว่า ไปแลกเงินที่ธนาคาร
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
หรือจะบอกว่า
กระทรวงศึกษาธิการ
พวกเรา
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
กำลังไปธนาคาร
ถนนศรีอยุธยา
พวกเรากำลังไปธนาคาร
ด้วยระบบ เอฟเอ็ม ความถี่ เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
ปัวเยิงกำปุงตือธเนียเกีย
ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทเอ็ม
ปัวเยิงกำปุงตือธเนียเกีย
โออีเรดิโอไทยดอทเน็ต
พวกเรากำลังไปธนาคาร หรือบอกว่า พี่ฉันเขาออกจากธนาคารแล้ว พี่ฉันเขาออกจากธนาคารแล้วបងខ្ញុំគាត់ចេញពីធនាគារហើយ បងខ្ញុំគាត់ចេញពីធនាគារហើយ อาจจะลองอีกสักประโยคนึงนะคะ บอกว่าแม่อยู่ในธนาคาร แม่อยู่ในธนาคาร ម្ដាយនៅក្នុងធនាគារ ម្ដាយនៅក្នុងធនាគារ หรือบอกว่าวันนี้พ่อจะไปแลกเงินที่ธนาคาร วันนี้พ่อจะไปแลกเงินที่ธนาคาร ថ្ងៃនេះឪពុកនឹងទៅដូរលុយឯធនាគារ ថ្ងៃនេះឪពុកនឹងទៅដូរលុយឯធនាគារ วันนี้พ่อจะไปแลกเงินที่ธนาคารฮะและถ้าสมมุติเราต้องการไปธนาคาร เราจะถามเขาว่า ธนาคารอยู่ตรงไหน ธនាគារនៅត្រង់ណា ធនាគារនៅត្រង់ណា แล้วเขาก็บอกเราว่า ไปธนาคารตรงไป ទៅធនាគារ ទៅត្រង់ ទៅធនាគារ ទៅត្រង់ ค่ะ ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้คำว่าธนาคาร ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้คำว่าธนาคาร ออกเสียงว่า ธเนียเกีย ธเนียเกีย หรือเทียเนียเกีย เทียเนียเกียก็ได้นะคะ ได้เห็นธนาคารแล้ว คราวต่อไปจะมีคำศัพท์อะไรมามอบให้กับท่านผู้ฟังอีก โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ส้มจุ่มเรียบเลีย สุขสบายกรุบกรุบเนียจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต